เหตุการณ์ที่เรือเครนได้พลิกคว่ำในพื้นที่ทางตอนใต้ของอ่าวเซวาสโตปอลเมื่อวานนี้มีรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า จากเหตุการณ์ที่เรือเครนได้พลิกคว่ำบริเวณพื้นที่ท่าเรือในอ่าวเซวาสโตปอลแหลมไครเมีย พื้นที่ยึดครองชั่วคราวของกองทัพรัสเซีย เมื่อวานนี้ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ตามการรายงานได้ระบุว่ามีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวจำนวนสองรายและได้รับบาดเจ็บอีกกว่า ยี่สิบ คนเป็นการบาดเจ็บในระดับที่แตกต่างกัน อุบัติเหตุเกิดขึ้นในระหว่างที่คนงานที่ทำงานอยู่บนเรือเครนกำลังทำงานครับ หลังจากเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวก็ได้มีการนำเครนเข้าไปเพื่อที่จะทำการกู้เรือที่เอียงคว่ำ เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นในเบลโกรดประเทศรัสเซียได้ออกมากล่าวยอมรับว่า สาเหตุที่ทำให้น้ำหายไปจาก เขื่อนสำรองน้ำในเบลโกรดนั้นมีสาเหตุมาจากการที่เขื่อนถูกโจมตี จากเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้น้ำในเขื่อนลดระดับลงมากกว่า หนึ่ง เมตร ทหารรัสเซียที่มีฐานอยู่ใต้เขื่อนในพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมก็ได้บันทึกคลิปภาพว่าฐานของพวกเขาก็มีน้ำเจิ่งนองไปทั่วครับ ที่ด้านล่างของเขื่อนสำรองน้ำกราฟอฟกาในเบลโกรดประเทศรัสเซียนั้นมีฐานของทหารรัสเซียอยู่หลายฐานครับ ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาคืนระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด และ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ยูเครนได้ส่งโดรนคามิกาเซ่ เข้าไปทำการโจมตีพื้นที่เป้าหมายในรัสเซียครับ ตามการรายงานจากโดรนบอมเบอร์ได้รายงานว่า ฝูงโดรนของยูเครนได้พุ่งทะยานไปอย่างมอสโกครับ ตามแผนภาพนี้จะสังเกตเห็นได้ว่าโดรนบินผ่านเบรียงส์บินผ่านคุช และพุ่งทะยานไปยังจังหวัดต่างๆที่อยู่ในพื้นที่ทางทิศใต้และทิศตะวันตกเฉียงใต้ของมอสโก โดรนจำนวนหนึ่งพุ่งทะยาน ไปทางตะวันตกของมอสโก จากนั้นก็ได้โค้งไปทางทิศตะวันออกและดูเหมือนว่าจะโค้งกลับมายังกรุงมอสโก และโดรนอีกจำนวนหนึ่งได้พุ่งทะยานไปทางตอนใต้และพุ่งทะยานไปทางตะวันออกของมอสโก ยังไม่มีการรายงานผลกระทบที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์ดังกล่าวครับ กองทัพรัสเซียได้ใช้โดรนคามิกาเซ่โจมตีเข้าใส่อาคารสำนักงานบริหารในจังหวัดเชนิฮิฟประเทศยูเครนส่งผลให้อาคารได้รับความเสียหาย หน่วยบริการฉุกเฉินของยูเครนเข้าประจำการในจุดเกิดเหตุและทำการควบคุมเพลิงที่ลุกไหม้และช่วยชาวบ้าน ออกมาจากอาคารบ้านพักที่ได้รับความเสียหายจากการที่กองทัพรัสเซียโจมตี กองทัพรัสเซียใช้โดรนและกระสุนปืนใหญ่โจมตีหมู่บ้านในเมืองนิโคปอลและในโปครอฟกา จังหวัดดนิปรอประเทศยูเครนการโจมตีดังกล่าวทำให้เกิดไฟลุกไหม้บริเวณบ้านเรือนของชาวบ้านรวมทั้งอาคาร ในนิโคปอล รวมทั้งสถานที่ทางด้านการเกษตรและท่อแก๊สได้รับความเสียหาย ในช่วงเช้าวันนี้ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า โรงงานผลิตกระแสไฟฟ้าในพื้นที่เกาะซัคคาลินประเทศรัสเซีย เกิดการระเบิดครับ ซึ่งการระเบิดนั้นก็ส่งผลให้ครึ่งเกาะไม่มีกระแสไฟฟ้าใช้ ตามการรายงานได้ระบุว่าไม่ทราบสาเหตุที่ทำให้สถานีผลิตกระแสไฟฟ้าแห่งนี้เกิดการระเบิด แหล่งข่าวในท้องถิ่นของรัสเซียได้เปิดเผยคลิปภาพในจังหวะที่มีการระเบิดที่โรงงานผลิตกระแสไฟฟ้าในซัคคาลิน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีของเช้าวันนี้ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า เกาะซัคคาลินนั้นเป็นเกาะที่ใหญ่ในรัสเซียครับ อยู่ในพื้นที่ตะวันออกไกลของรัสเซีย ก็น่าจะเป็นไปได้ครับที่ว่าสาเหตุที่ทำให้สถานีผลิตกระแสไฟฟ้าในซัคคาลินนั้นเกิดการระเบิด อาจจะมีสาเหตุมาจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นภายใน ส่วนประเด็นที่ว่าอาจจะเป็นการที่มันถูกโจมตีอันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ครับ แต่ก็เป็นไปได้น้อย แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นไปไม่ได้ นั่นก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาและในเช้าวันนี้ครับ ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยครับ สวัสดีครับ